องค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนจัดงานประจำปี2568ในธีม TBCHD Sustainable Business Forum 2025เพื่อแสดงจุดยืนผู้นำธุรกิจไทยด้านความยั่งยืนโดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับมาตรฐานองค์กรภาคธุรกิจไทยสู่สังคมและเศรษฐกิจคาร์บอนตามอย่างยั่งยืนตามแนวทาง ESG ที่สอดของเป้าหมายของประเทศและโลกในประเสริฐบุญสัมพันธ์ประธานองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นประธานกล่าวเปิดงานพร้อมโดยผู้บริหารจากองค์กรพันธมิตรจาก6ห,หน่วยงานหลักของประเทศและผู้บริหารจากองค์กรสมาชิก TBCSD 47องค์กรครอบคุมกลุ่มอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทยเข้าร่วมกว่า400คนนอกจากนี้นายอัตพลเลิกพิบูรลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้เกียรติมาร่วมกับปาทักกถาพิเศษในหัวข้ออนาคตไทยในการเปลี่ยนผ่านพลังงานสู่ความยั่งยืนอีกด้วยกับ uh, การประชุมวันนี้เป็นการประชุม ประจําปีนะครับขององคอ์กรโครงการความร่วมมือนะครับซึ่งภาคเอกชนร่วมกันนะครับเราเรียกว่า T ีบซสนะครับหรือองค์การธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่าง,ย,างยั่งยืนนะครับเพื่อขับเคลื่อนนะฮะประเด็นเรื่องความย,ายั่งยืนถ้าถามว่าความย,ายั่งยืนคืออะไรนะฮะความย,ายั่งยืนคือทําไงให้เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมมันไปด้วยกันนะะในบทบาทสําคัญในเรื่องเรื่องทุจริต ธุรกิจนะฮะหรือเศษรษฐกิจนี่คงไม่ต้องห่วงภาคเศษรษฐกิจเข้าไปได้แต่ในด้านที่เศษรษฐกิจไปข้างหน้ามาดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมอย่างไงนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ทางสำนักงานาเลขา,าทีบีสิดีให้ความสําคัญประเด็นนี้เรา,าประเด็นในวันนี้ที่เราเรามุ่งเน้นให้ความสําคัญ ก็คือเรื่องของประเด็นสิ่งแวดล้อมซึ่งเขาบอกว่าประเด็นสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นนะครับในอานาคตหรือในปัจจุบันที่เรากำลัสงส่งอยู่มีสามเรื่องใหญ่ๆนะฮะเรื่องแรกก็คือเรื่องของอาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งนะครับในส่วนของอาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกะซึ่งตอนนี้ก็เป้าหมายทุกประเทศนะฮะึงเป้าหมายให้รวบเร่งเข้ามานะรประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ เดิมเป้าหมายเราอยู่ที่ปีคอสสพตอนนี้เป้าหมายเลื่อนเข้ามา15ปีเป็นคศ2สอพเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรนะครับโดยเฉพาะยิ่งพลังงานนะครับก็ถือเป็นเรื่องสําคัญวันนี้เราได้รับเขียนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับมาปรรังหาพิเศษเรื่องของพลังงานเรื่องของเป้าหมายนะที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งพลังงานที่ลูกในการปล่อยก๊าซที่ก่อให้เกิดโลกร้อน รประเด็นที่2ก็คือเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะครับซึ่งความหลากหลายชีวภาพก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เขาอยู่โดยเฉพาะยิ่งประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมซึ่งได้อาศัยความหลากหลายทางชีวภาพในการสร้างผลิตทางการเกษตรต่างๆมาแมลงที่ช่วยผสมเกสรยกตัวอย่างนะครับแต่เวลาโลกร้อนขึ้น,นพวกมแมลงบางชนิดจะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตรหรือน้ำนะครับทั้งน้าท่วมน้ําแล้งที่เราประสบอยู่นะฮะพวกนี้จะส่งผลกระทบต่อความหลากยชีวภาพนะฮะประเด็นที่3ที่สาําคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อ,อ,องปัญหาบนละตหรือเรื่องพอลูช i ันที่เราประสบกันอยู่เรื่องของ p m 2 5เรื่องของขยะนะฮะซึ่งตัวนี้ขยะโดยเฉพาะยิ่งขยะพลาสติกก็กลายเป็นนะฮะเขาเรียกว่าวาระของโลกแล้ว ก็จะมีอนุสัญญาระหว่างประเทศขึ้นมาควบคุมก,การใช้ขยพลาสติกเพราะว่าตอนนี้เกิดปัญหาทั่วโลกเพราะว่าพลาสติกที่เราเคยใช้ส0 5 0ิบห้าสิบปีนะฮะตอนนี้อยู่ในทะเลนะเกิดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อไมโครพลาสติกนะฮะในปลาในสัตวน์อน้ำอื่นในทะเลนี่ตรวจพบเพราะฉะนั้นเรากินปลานะไมโครพลาสติกพวกนี้กลับมาแล้วนะฮะนี่เป็นสาเหตุทึ่ทำไมเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญภาคธุกรกริจเองก็ต้องปรับตัวะนะฮะที่จะสามารถที่จะอยู่ได้ กับสภาวะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการปล่อยพลังงานนะฮะซึ่งเราเคยใช้พลังงานจากฟิโตเรียมต,ต่อไปต้องมาเป็นพลังงานทดแทนเราเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับนะหรือโรงงานหรืออุตสาหกรรมที่พึ่งพาการเกษตรนะจะปรับตัวยังไงน,นะครับหรือกรณีของปัญหาบัตรพิาต่างๆพลาสติกอย่างเงี้ยถ้าใครส่งพิษผลิตภัณฑ์ที่ เอาบรรจุภัณฑ์ออกไปต่างประเทศนะฮะต้องมีองค์ประกอบกาะจำกรับแล้วองค์ประกอบของพลาสติกรีไซเคิลนะฮะซึ่งตัวนี้ทางทีบีซิก็ให้ความสําคัญทําไงให้เราสามารถที่จะรวบรวมนะครับพลาสติกที่เป็นของเสียกลับมาเป็นวัสดุอีกครั้งนึงตรงนี้ก็เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับอุตสาหกรรมหรือภาคธุรกิจเช่นเดียวกันที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเปลี่ยนมองตั้งแต่ออกแบบออกแบบไงให้รีไซเคิลได้นะฮะกระบวนการใช้ทรัพยากรน้อย นะใช้เสร็จแล้วก็ของเสียกลับมาเป็นวัตถุดิบอีกครั้งนะครับตอนนี้เรามีสมาชิกในภาคธุรกิจอยู่ก็ประมาณ40ิองค์นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นองค์ขนาดใหญ่ซึ่งมีเซกเตอร์ต่างๆทั้งกรณีของพลังงานการกรณีของอุตสาหกรรมนะฮะกรณีของสรรนะองื่อสารนะฮะซึ่งตรง,งนี้ก็เข้ามาร่วมนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจหลายส่วนนะครับก็สามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงกับธุรกิจอื่นๆได้น,นะครับ ซึ่งต่อไปเวลาประกอบธุรกิจอะไรเขาไม่ได้มองเฉพาะว่าเราผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าเริ่มมองไปถึงว่าวัตถุดิตนี้มาจากไหนเขาเรียกว่าห่วงโซ่คุณค่าหรือซัพพลายเชนนะฮะซึ่งตอนนี้ทางสภาพยุโรปก็ควบคุมอยู่นะสมมติว่าเราเราขายเนื้อไก่นะเราขายไก่ไก่มาจากโรงงานที่ได้มาตรฐานต่อไปเขาต้องดูว่าไก่กินข้าวโพดนะข้าวโพดได้ปลูกที่ไหนปลูกในพื้นที่ปลุกรุกป่าหรือเปล่า ซึ่งตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าซัพพลายเชนที่ต้องดูให้สอดคล้องสอดรับกันนะครับก็ p m 2.5ก็ต้องเรียนว่า p m 2.5ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ทาง t b c ซเราให้ความสำคัญเราเริ่มนะฮะเราเริ่มตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะฮะ w o r k from home นี่เกิดจากกิจกรรมที่ทางกลุ่มธุรกิจมาร่วมกันนะฮะซึ่งตอนนี้ก็นะฮะต่อเนื่องมานะครับเรื่องของ Work From Home ก็เช่นเดียวกันเรา เราอาจจะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงโควิดหรือเปล่าผมคิดว่าเกิดก่อนหน้านี้นะฮะอย่างบางบริษัทเขาบอกว่า work from anywhere คือไปอยู่ที่ไหนก็ได้ทำงานได้ให้ส่งผลงานได้นะฮะซึ่งตัวนี้ก็ลดเรื่องของการขนส่งลดการใช้ทร,รัพยากรนะครับแล้วก็ลด PM 2.5งจุดหนะ,ะตอนนี้เราก็พยายามที่จะส่งเสริมดูซับา,ายเชนที่บอกถ้าบริษัทไหนที่ซื้อข้าวนะครับเขาต้องบอกซื้อข้าวจากนาที่ไม่เผานะ ะะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่เราส่งเสริมนเรื่องความยั่งยืนนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องสําคัญซึ่งเดิมเราบอกว่าเรื่องอความยั่งยืนใครอยากทาก็ทําแต่ตอนนี้ก็คือไม่ทําไม่ได้แล้วนะฮะอย่าง,งองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนายั่งยืนเราตั้งมาเป็น32ปีแล้ว<ไ>เราก็ทาเรื่องความยั่งยืนมาตลอดนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่สําคัญนะฮะการขับขึ้นความยั่งยืนนี้ต้องต้องทําแล้วก็ให้เห็นอีกส่วนหนึ่งเราต้องสร้างความรู้ความเข้าใจบอก นะกับภาคธุรกิจว่าเรื่องของความยั่งยืนการลดการปล่อยก๊าซน้อนกระจกนี่นะฮะมันไม่ได้เป็นต้นทุนมันเป็นการลงทุนนะนะมันไม่ได้เป็นต้นทุนที่ใช้ลงไปไม่ได้ระก,กับเกินถ้าเราจะต้องการส่งสินค้าไปต่างประเทศนะครับอย่างกรณีของฉลากสิ่งแวดล้อมต้องมีการนะรับรองนะฮะพวกนี้ก็ต้องไปดูเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญในเรื่องของธุรกิจแนวใหม่ซึ่งเป็นธุรกิจที่ดูแลสิ่งแวดล้อมทั้งวงจรนะครับ